เมียจานด่วน แต่งโดย วชิราภา จากช่อง รัชรินโนเวลิส Channel ฝากเอาไว้ให้ติดตามด้วยนะคะ ตอนที่ ยี่สิบหก บทลงทัณฑ์แสนหวาน ทำไมถึงได้ตัวร้อนจีอย่างนี้ล่ะ ต่อตระกูลตกใจไม่น้อย หลังจากกอดคนตัวสั่นงันงก เป็นลูกนกตกน้ำ เพราะยืนตากฝนอยู่นาน จนม้อยกระรอกผลอยหลับไปด้วยกัน เขาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนตีสี่ เพราะรมย์รวินตัวร้อนจีจับไข้ ในขณะที่สายฝนข้างนอก ยังตกกระหน่ำไม่ลืมหูลืมตา พอจะหาหยูกหายาในบ้านให้ ก็พบว่ามีแต่ยาหมดอายุทั้งนั้น เพราะไม่ได้สนใจ ใส่ใจ จะหาซื้อมาเก็บไว้ จึงทำได้เพียงแค่เช็ดตัวให้เธอ บรรเทาอาการเท่านั้น หญิงสาวครางอืออา อย่างทรมาน หน้าแดงก่ำ น้ำตาซึม มันทำให้เขายิ่งใจเสียเข้าไปอีก ใบหน้าของคนป่วยแดงจัดจ้านขึ้นเรื่อยๆ ขนาดว่าเขาคอยเช็ดตัว และห่มผ้าให้ความอบอุ่นไปด้วย ต่อตระกูลไม่เคยคิดว่า คนอย่างเขาจะนั่งเฝ้าใครอยู่ข้างเตียงได้เป็นวันๆ พอเธอเริ่มมีสติ เขาก็ลงไปทำข้าวต้ม รสชาติไม่ได้เรื่องมาป้อนคนป่วย เผื่อว่าจะได้กินประทังหิวไปก่อน เวลาผ่านพ้นไปเป็นวัน ดูเหมือนอาการของรมย์รวินก็ยังไม่ดีขึ้น จนเขาต้องเรียกหา ให้ศาสตรามาช่วยดูอีกคน และไหว้วานให้โคบาลหนุ่ม ไปช่วยซื้อยามาให้ สงสัยจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปต้มน้ำขิงมาให้คุณรมจิบเอง ศาสตรายื่นหน้ามาส่งยาแล้วบอกกับเขา รู้สึกกังวลเช่นกัน เมื่อเห็นอาการของหญิงสาว และไหนจะยังอาการกระวนกระวาย นั่งไม่ติดของต่อตระกูลอีกคน ชายหนุ่มพยักหน้ารับ เพราะไม่อยากคลาดสายตาจากใบหน้าซีดเซียวของคนป่วย แม้แต่วินาทีเดียว ใจของเขาอยู่ที่นั่น ใจที่กำลังเป็นทุกข์ เพราะอาการเจ็บไข้ของเธอ ด้วยความรู้สึกผิดอยู่ลึกๆ ว่าต้นเหตุที่ทำให้เมียรักต้องมานอนซม ก็มาจากเขาเอง นี่แหละน่า ทำใจแข็ง ปล่อยให้คุณลมตากฝนอยู่ตั้งนาน ศาสตรา อดที่จะบ่นออกมาไม่ได้ ในใจเขานึกเดาว่า ต่อตระกูลน่าจะใจอ่อน ไปเปิดประตูให้ลมรวินก่อนฝนตก เพราะฟ้าร้องฟ้าคะนองอยู่นาน แต่เจ้านายก็ดันมาทำเล่นท่า ใจแข็ง ที่ก็แข็งได้ไม่สุด เพราะผลสุดท้าย ผลสุดท้าย รมย์รวินก็เลยต้องตากฝนจนเป็นไข้ และทำให้ต่อตระกูล พลอยกังวลใจ นั่งไม่ติด ไม่ได้หลับได้นอนนี่ไง ดวงตาคม เงยขวับขึ้นมามองคนบ่นหน้าบึ้ง ก็ถ้ารู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ เขาก็คงจะไม่ แต่ก็ช่างมันเถอะ เรื่องมันผ่านมาแล้ว กลับไปแก้ไขไม่ได้ นอกจากทำสถานการณ์ปัจจุบันตรงหน้าให้ดีที่สุด ชะอุย พอถูกต่อตระกูลมองตาขวาง โคบาลหนุ่มก็รีบผลุบหายออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว ลม ลม มือใหญ่ เอื้อมไปจับมือเล็กเอาไว้ในอุ้งมือ แล้วบีบเบาๆ ให้ตายเถอะ หลังจากอกหักจากพิรมน เขาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะรักใครได้อีก แต่ความรู้สึกที่มีกับรมย์รวินในตอนนี้ มันมากมาย เกินกว่าที่เคยรู้สึกกับพิรมนตั้งไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า แล้วอย่างนี้ก็ยังมาทำปากแข็ง มีหน้าผลักไสไล่ส่งเธอออกไปจากชีวิตอีกหรือ ไอ้ต่อ ไอ้ฟายเอ้ย เขานึกตำหนิติติงตัวเองอย่างหงุดหงิด นี่ถ้ารมย์รวินถอดใจ และกลับไปเสียตั้งแต่เมื่อวาน เขาจะได้รู้ใจตัวเองเมื่อไหร่กัน ว่าผู้หญิงตรงหน้านี้สำคัญและมีความหมายสำหรับเขามากมายขนาดไหน รมย์รวินรักเขา และเขาก็รักเธอจนหมดหัวใจ ความรักของเธอกับเขา มันเริ่มต้นจากเหตุผล หรือเงื่อนไขบ้าบออะไรก็ช่างเถอะ หากสุดท้าย มันก็คือความรักไม่ใช่หรือ อะไรที่ทำให้คนเราอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป สำหรับหลายคนอาจจะเป็นเหตุผลอื่น แต่สำหรับเขา มันคือความรัก และการถูกรัก ที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีค่า มีความหมาย สำคัญกับใครบางคน และรมย์รวินทร์ก็ได้ทำให้เขารู้สึกอย่างนั้น ความรักของเธอ ที่ทำให้เขามีแรงพลัง มีกำลังใจ และยังอยากจะหายใจต่อไป เพื่อทำอะไรหลายๆอย่าง ในโลกใบนี้แกทำไมโง่อย่างนี้ฮะเจ้าต่อ ปล่อยให้เมียไม่สบาย เป็นไข้จนปอดบวมเนี่ย คุณตวงทิพย์เอ็ดอึง เมื่อแพทย์เจ้าของไข้ วินิจฉัยอาการของรมรวิน ออกมาหนักกว่าแค่ไข้หวัดใหญ่ธรรมดา คนโง่หน้าเจียมเจียม อยู่นอกห้อง เกาะกระจกบานใส มองผ่านเข้าไปในห้องปลอดเชื้อสายตาไม่ละไปจากใบหน้าซีดเซียวของหญิงสาวอย่างเป็นกังวล ตอนนี้แพทย์เจ้าของไข้ไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยม เพราะกลัวว่าคนไข้จะติดเชื้อ ด้วยร่างกายของเธออ่อนแอมากๆ ก่อนจะเกิดเรื่องเข้าใจผิดกัน เขาก็ใช้งานเธอหนัก ฉลองฮันนีมูน จนเมียแทบไม่ได้พักผ่อนนอนหลับพอมาเจอห่าฝนชุดใหญ่เข้าไป รมรวินถึงได้ทรุดลงไวขนาดนี้ คิดแล้วก็ให้รู้สึกผิดเหลือเกิน ตั้งใจว่าพอเธอหายดีแล้ว เขาจะชดเชยให้เธอคืน แต่ตอนนี้ก็คงได้แต่ภาวนา ขอให้รมรวินรีบๆหาย แทนที่จะรีบพาเมียมาหามดหาหมอ แล้วดูสิ หนูรมเป็นหนักเสียขนาดนี้ ฉันจะบอกกับสุราง อาของเขาว่ายังไง ตอนที่ไปขอหลานเขา เอามาเป็นเมียให้ไอ้คนไม่ได้เรื่องอย่างแกเป็นแรมเดือน ฉันก็อุตส่าห์ไปรับปากเข้ามาดิบดีว่า จะดูแลรมย์รวินทร์ให้ดีน่ะ คุณตวงทิพย์ยังไม่หยุดบ่นบริภาษเขา โธ่ คุณย่าครับ ใครจะไปห้ามฟ้าห้ามฝนได้ล่ะ ที่เขาค้อฝนตกหนักตั้งหลายวัน ทางก็ไม่ค่อยดี ผมก็ไม่อยากเสี่ยงพาเขาออกมา ก็นั่นแหละ ฉันถึงว่า ไอ้ไร่อินทนิลของแกน่ะ มันไกลปืนเที่ยง พอเป็นอะไรจะไปหามดหาหมอที มันก็ลำบากอย่างนี้ งั้นจากนี้ไปก็ปล่อยให้นายศาสตราเขารับผิดชอบดูแลก็แล้วกัน ส่วนแกก็เข้าไปทำงานที่บริษัท เพราะพ่อแกเองก็เพิ่งผ่าตัดมาได้ไม่นาน หมอยังไม่อยากให้โหมงานหนัก นี่นายเติมเขาก็อุตส่าห์เบาใจว่าจะฝากอนาคตบริษัทไว้กับแกได้ ครับ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำไร่อินทนิลไปตลอดหรอก ยังไงงานที่บริษัทก็ต้องมาก่อน เขาตอบกลับไปอย่างเข้าใจลำดับความสำคัญของหน้าที่ตัวเองว่าอะไรมาก่อนมาหลัง แต่ก่อนหน้านี้ก็แค่หัวรั้น อยากเอาชนะก็เท่านั้นเอง แล้วเมื่ออาทิตย์ก่อน แกจะตะบึงตะบอนรีบกลับไปที่ไร่อินทนิลทำไมล่ะ โธ่ คุณย่าครับ ผมก็อยากไปหาที่เงียบๆ คิดทบทวนอะไรก็เท่านั้นเอง อ้อ งอนเมีย ว่างั้นเหอะ ท่านถามอย่างหมั่นไส้ คนงอนจริงจึงได้แต่เสยผมลวกๆ ขี้เกียจทะเลาะกับท่าน เพราะตอนนี้แค่เรื่องเมีย ก็เครียดหนักเต็มทีแล้ว ยิ่งดันไปค้นเจอข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่า อาการปอดบวมนั่น อันตรายถึงชีวิต หากเกิดอาการแทรกซ้อนขึ้นมา คิดแล้วใจก็หายวาบ ได้แต่ก่นด่าตัวเอง ได้แต่ก่นด่าโทษตัวเอง ที่ปล่อยให้รมย์รวินทร์ยืนตากฝนจนเป็นไข้ และยังนอนใจ คิดว่าอาการจะทุเลาลงไปในไม่ช้า ถึงได้ไม่ยอมพาเธอไปพบหมอ กระทั่งหญิงสาวไข้ขึ้น หนักถึงขั้นเพ้อเลยทีเดียว เขาถึงได้ร้อนใจ บุกป่าฝ่าดง พาเธอไปโรงพยาบาล และทางนั้นก็รีบส่งตัวเธอต่อเข้ามาในกรุงเทพเป็นการเร่งด่วน ตอนนั้นแหละที่เขาเกือบสติแตก ทำอะไรไม่ถูก ความกลัวเล่นจับขั้วหัวใจเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาว่าถึงมือหมอในโรงพยาบาล ถึงมือหมอในโรงพยาบาลที่อุปกรณ์ครบครันทันสมัย อะไรอะไรก็น่าจะดีขึ้น แต่ใจก็ไม่ได้เบาลงไปเลยสักนิด รมย์รวินทร์ คนไข้ชื่อรมย์รวินทร์ไปไหนครับ ต่อตระกูลใจหายวาบ วันนี้เขาต้องเข้าบริษัท เพราะมีงานด่วน เอกสารเป็นตั้งรอให้เขาเซ็นอนุมัติ พอเคลียร์งานเสร็จ กลับมาที่โรงพยาบาล ก็ไม่เห็นภรรยาอยู่ในห้องผู้ป่วย อ๋อ คุณรมย์รวินทร์ย้ายไปห้องพักฟื้นผู้ป่วยพิเศษแล้วค่ะห้อง หกศูนย์หนึ่งสอง ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นหก เลี้ยวซ้าย สุดทางเดินนะคะ อ๋อ ขอบคุณครับ เขากล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ นึกโล่งใจว่า ได้ย้ายไปห้องคนไข้พิเศษ หญิงสาวคงไม่มีอาการอะไรน่าเป็นห่วง แต่พอมาถึงห้อง หมายเลขตามที่นางพยาบาลบอกมาป้ายหน้าห้องระบุชื่อภรรยา เพียงประตูเปิดแง้มเข้าไป ก็ได้ยินเสียงหัวเราะของชายหญิง ที่กำลังคุยกันอย่างถูกคอ และพอเยี่ยมหน้าเข้าไปดู ภาพที่เห็นก็ทำให้เขารู้สึกอารมณ์คุกรุ่นขึ้นมาทันที คุณต่อ รมย์รวินทร์เรียกเมื่อเห็นหน้าเขา ภรรยาของผมเป็นยังไงบ้างครับเขาวางกระเช้าผลไม้ที่คนในบริษัทฝากมาเยี่ยมลงที่ข้างเตียง เออ ภรรยาเหรอครับ คุณหมอทวนคำพูด สีหน้าช็อกเลยทีเดียว ก่อนจะหันไปมองคนที่นอนบนเตียง รมรวินยิ้มเจือน หลบสายตาคุณหมอหน้าตี๋อย่างเก้อเก้อ เหมือนคนทำความผิด แล้วถูกเปิดโปง ต่อตระกูลเริ่มรู้สึกแปลกๆ พี่ไม่เห็นรู้เลยว่าลมแต่งงานแล้ว ชื่อนามสกุลก็ยังใช้เหมือนเดิมนี่ สีหน้าของหมอนั่นดูผิดหวังพร้อมกับสงสัยพิกล ต่อตระกูลเหยียดยิ้มสุดริมฝีปาก แต่มันดูเหมือนแยกเขี้ยวเสียมากกว่า เมื่อคิดว่าทั้งสองคนรู้จักกันมาก่อน แต่คงไม่ได้เพียงแค่รู้จักกันอย่างผิวเผินเป็นแน่ ไม่งั้น หมอนี่คงไม่ทำหน้าช็อกที่รู้ว่าเธอแต่งงานแล้ว พอดีเราสองคนจัดงานแต่งกันในครอบครัวนะครับ ส่วนเรื่องเปลี่ยนชื่อนามสกุล ผมก็รอเธอออกจากโรงพยาบาล หายดีแล้ว ว่าจะพาไปจดทะเบียนสมรสรับขวัญเสียหน่อย ว่าแล้วเขาก็เข้าไปโอบ พร้อมกับจับมือคนไข้ให้เห็นจะจะ ประกาศความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของเสียเลย คนป่วยหน้าเหวอ อ้าปากค้าง เพราะกำลังปรึกษาเรื่องเรียนต่อกับคุณหมอหนุ่ม อ้าว แล้วอย่างนี้เรื่องเรียนต่อของลมล่ะ ลืมไปได้เลยจ้ะที่รัก เขาหันไปพูดกับหญิงสาว ก่อนจะไปชี้แจงคุณหมอหนุ่ม ไม่ใช่ว่าผมไม่สนับสนุนภรรยา แต่หน้าที่สำคัญกว่าการเรียนของลม คือการดูแลผม และก็มีทายาทสืบสกุลซัก อืม เขาหันไปมองหญิงสาว แล้วยิ้มกลิ่ม คุณย่าบอกว่าอยากได้เหลนกี่คนนะจ๊ะ รมรวินหน้าแดงซ่านขึ้นมา ผมจำได้ว่า สาม สี่ เอ๊ะ หรือห้า อ้อ ใช่ใช่ ห้าคน เขาว่า พลางยกมือขึ้นมากางห้านิ้ว เอาห้าคนกำลังดีนะ ลูกจะได้มีเพื่อนเล่น ไม่เหงาเหมือนผม คุณย่าเองก็จะได้เลิกบ่นผม หันไปบ่นเหลนแทนไง เขาหันไปบอกคุณหมอ พร้อมกับยิ้มอย่างเป็นต่อ ท้องลูกห้าคน เอาแบบรวดเดียวเลยก็แล้วกันนะ เพราะลมอายุยังน้อย ยังสาวยังแซ่ ท้องปีละคน อืม ผมว่าปีเว้นปีดีกว่า แล้วคิดดูสิว่า แค่เลี้ยงลูกห้าคน กับดูแลสามี ก็น่าจะไม่มีเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นแล้ว แล้วลมจะไปเรียนต่อทำไม เมียคนเดียว ผมมีปัญญาเลี้ยงได้น่ะ เขาหันไปยิ้มอย่างเชื่อดเฉือนให้กับเธอ รมรวินตาโต อ้าปากค้าง จำไม่ได้ว่าเคยได้พูดจา ตกลงอะไรกันไว้แบบนั้นกับคุณตวงทิพย์ กับต่อตระกูลเอง เธอกับเขาเพิ่งจะมาคืนดีกัน และหลังจากนั้น เธอก็มาป่วยไข้ไม่สบายเสีย เขาเองก็ยุ่งกับงานที่บริษัท เพิ่งได้เห็นหน้ากันจะๆก็วันนี้ เออ คุณต่อคะ เรื่องนั้น เธอหน้านิ่วคิ้วขมวด อ้าว จำไม่ได้หรือไง ลมตกลงกับผมแล้วนะ ว่าออกจากโรงพยาบาลแล้ว เราสองคนจะตั้งใจ ตั้งหน้าตั้งตา ช่วยกันปั๊มปั๊มปั๊มเหลนให้คุณย่าน่ะ ฉะนั้นก็นอนหลับพักผ่อนเยอะๆ อย่าไปคิดอะไรที่มันฟุ้งซ่าน เป็นไปไม่ได้ จะได้รีบหายไวๆ นะจ๊ะทูลหัว เขาว่า พลางยักคิ้วหยับหยับ ยิ้มกริ่ม ส่งสายตาวิบวับเป็นประกาย อย่างไม่สนใจบุคคลที่สาม ที่ทำหน้าประดักประเดิด ช่วงนี้ ผมเครื่องร้อนเสียด้วยสิ ก่อนออกมา ก็เพิ่งแวะไปฟิตเนสที่บริษัทมา เรียกว่าฟิตปั๋ง พร้อมมากๆ อยากเร่งเปิดอู่ไวๆ ลมรีบหายสิ ผมกลัดมันจะแย่อยู่แล้วนะ ฮ่า คุณต่อ รมรวินอุทานเสียงหลง ไม่คิดว่าคนอย่างต่อตระกูล จะกล้าพูดจาอะไรเซียวๆ อย่างนี้ต่อหน้าคนอื่น เออ คุณหมอครับ พอดีผมมีเรื่องอยากปรึกษา พอจะมีเวลาว่างไหมครับ ปรึกษา ปรึกษาเรื่องอะไรเหรือครับ คุณหมอหนุ่มหน้าตี๋ ถามอย่างประหลาดใจ ก็เรื่องวางแผนครอบครัวนะครับ วันตกไข่ หรือวันไหนที่เหมาะจะมีกิจกรรมกุ๊กกิ๊กกันนะครับ อันที่จริง ผมเองก็ขยันขันแข็งอยู่นะ แต่ลมน่ะ เขาชอบอิดอิดออดออด ผัดผ่อนอยู่เรื่อย ผมเองก็กลัวว่าเมียจะเหนื่อย ก็เลยว่า จะให้เขาได้พักผ่อนบ้าง เอาไว้วันที่มันต้องจัดจริงๆ ค่อยจัดคอมโบเซ็ตชุดใหญ่ ให้คุ้มทีเดียว ได้ทั้งเอาใจเมีย ได้ทั้งลูกด้วย สีหน้าสีตา กระตือรือร้นว่า เขาพูดเรื่องจริง ที่เธอชอบบ่ายเบี่ยงเขานัก ทำเอาคุณหมอ ซึ่งเป็นผู้ชายเหมือนกัน ทำหน้าไม่ถูกไปด้วย ส่วนเธอน่ะหรือ รมรวินแทบจะเอาหน้าซุกหมอนด้วยความอาย คุณต่อคะ เสียงหลง เรียกชื่อเขาเพื่อจะปราม สองข้างแก้ม แดงซ่านทีเดียว ต่อตระกูลได้ที รีบดึงมือเมียสุดที่รักมาจูบ แหม ไม่ต้องอายหมอหรอกจ้ะลม คุณหมอเป็นหมอ คงจะฟังเรื่องพวกนี้มาจนชิน ใช่ไหมครับ เออ ก็ไม่เชิงครับ บังเอิญผมไม่ใช่แพทย์เฉพาะทางด้านนี้ คงให้คำแนะนำอะไรไม่ได้มาก หากอยากได้คำปรึกษา เอาแบบว่าล็อกเป้าเล็งเห็นผลแล้วแล้วก็ เดี๋ยวผมจะแนะนำคุณหมอแผนกสูติ ที่เป็นเพื่อนกันให้ละกันนะครับ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลย เออ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร คนไข้ไม่มีอาการน่าห่วงแล้ว งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พี่ไปก่อนนะลม หมอวรงโรจน์หันไปบอกหญิงสาว แล้วเสียบชาร์จคนไข้ไว้ที่ปลายเตียง ก่อนจะเดินออกจากห้องคนไข้พิเศษไป พอสิ้นเสียงปิดประตูปัง สายตานิ่งขึง บนใบหน้าของต่อตระกูล ก็หันขวับมาหาเธอ ทำหน้าบึ้งตึงเป็นจริงเป็นจัง หมอนั่นเป็นแฟนเก่าคุณหรือไง น้ำเสียง สีหน้า แววตาบอกชัดว่าหึงและระแวง รมรวิน จึงรู้ต้นสายปลายเหตุ ที่เขาเกเรเกตุงทันทีว่า เป็นเพราะอะไร คุณต่อเนี่ย เกเรมากเลยนะคะ เธอดุเขา ตอบผมมาก่อนสิลม ว่าไอ้หมอตีหน้าจืดเนี่ย กิ๊กคนที่เท่าไหร่ของคุณฮะ บ้า คุณต่อก็พูดไปเรื่อย เธอว่าบ่ายเบี่ยงอีกแล้ว แถมยังไม่ยอมสบตากับเขา นี่มันมีพิรุธชัดๆ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เมื่อดวงตาดุ บนใบหน้าคมเข้ม จ้องเขม็งอย่างคาดคั้น ลม เสียงเข้มเรียกชื่อเธอ หมอวรงโรจน์เป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยค่ะ เขาก็แค่เคยมาคุยด้วย ซื้อขนมมาให้บ้าง แต่ลมก็ไม่ได้ตกลงปรงใจคบเป็นแฟนเสียหน่อย นั่นไง เห็นไหม ผมมองไม่พลาดเลยจริงๆ เขาพูดพลางเข็นเขี้ยว แล้วนี่เขาว่ายังไง ลมต้องนอนโรงพยาบาลอีกกี่วันฮะ ก็ถ้าไม่มีอะไร พรุ่งนี้ก็คงจะกลับบ้านได้แล้วล่ะค่ะ คนฟังระรื่นหัวใจ กลับบ้านพรุ่งนี้ได้ ก็แปลว่าแข็งแรงดีแล้วนะสิ และก็ทำอะไรอะไรที่ต้องใช้แรงนิดๆหน่อยๆได้ด้วยนะสิ ก็ลองว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาล ผมก็จะย้ายไปรักษาที่อื่นเสียคืนนี้เลย อะไรกันล่ะคะคุณต่อ ลมจะหายอยู่แล้วนะคะ อีกอย่างโรงพยาบาลนี้ก็ดูแลดีอยู่แล้ว เธอพูดทักท้วงขึ้นมา อ๋อ ที่ดีก็เพราะมีแฟนเก่าคุณทำงานอยู่ที่นี่งั้นสิ เขาถามสัพยอก เพราะไอ้ที่ใจร้อนไม่ใช่แค่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บของเธอ แต่กลัวอดีตของเธอจะมาดอดขายขนมจีบ เป่าถ่านไฟเก่ากับเมียเขาต่างหากเล่า คนเคยมีชนักติดหลัง ก็เลยอดไม่ได้ที่จะระแวง พูดจบ ต่อตระกูลก็เดินไปปิดล็อกลงกลอนที่ประตูแน่นหนา เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครมาขัดจังหวะ ก่อนจะเดินกลับมา แล้วปีนขึ้นเตียงคนไข้ เบียดคนป่วยที่นอนอยู่ให้ต้องขยับตัวหนี จะทำอะไรคะคุณต่อ เธอถามอย่างตกใจ ผมยังไม่ได้ลงโทษคุณเลยนะ ว่าพร้อมกับชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ สายตาเอาเรื่องจนคนถูกคุกคาม ลอบกลืนน้ำลาย ลงโทษเรื่องอะไรกันล่ะคะ ก็เรื่องที่คุณไปวางแผนอะไรกับคุณย่า และยังมีหน้ามาหว่านเสน่ห์ใส่ไอ้คุณหมอตีหน้าเด็กนั่นอีกไง เอ๊ะ คุณต่อ ลมไม่ได้อะ ยังไม่ทันจะชี้แจง เสียงร้องประท้วง ก็ถูกดูดหายเข้าไปในริมฝีปากหยักหนา ที่ทาบคลึงลงมาขบเม้มเบาๆ หัวใจดวงน้อยสั่นหวิว เมื่อเขามอบสัมผัสอบอุ่น ละมุนละไม ซอกซ้อนเข้าไปในโพรงปาก มือเล็ก ดันสเปะสปะอยู่บนแผงอกแน่นล่ำ เพื่อจะทัดทานเอาไว้ แต่มือน้อยก็ไร้เรี่ยวแรงไปเสียดื้อๆ เมื่อจูบของเขา หนักเน้นขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะถูกกักตัวอยู่ในอ้อมอกของสามี คนที่กำลังครอบครองริมฝีปาก ราวกับจะดูดกลืนลมหายใจ ชีวิตและจิตวิญญาณของเธอเลยทีเดียว แค่นี้ ก็ย้ำชัดแล้วว่า เขาจะไม่มีวันปล่อยเธอให้หลุดรอดไปเป็นอันขาด แล้วอย่างนี้ มีหรือ ที่เธอจะรอดพ้นจากการลงทัณฑ์นี้ไปได้ และถ้าบทลงโทษของต่อตระกูลจะฉ่ำหวาน จนทำให้เธอแทบสำลักความสุขอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า รมรวินเอง ก็คงจะไม่อุทธรณ์วอนขอใดๆเพื่อลดโทษจากเขา นอกจากเต็มอกเต็มใจ ที่จะให้เขาลงโทษทัณฑ์ อยู่ซ้ำๆ ไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้เบื่อรู้หน่าย ในเมื่อ มันทำให้เธอมีความสุขซาบซ่านหัวใจ ฟูฟ่องล่องลอยอย่างนี้ จบบริบูรณ์แล้วนะคะ สำหรับคนที่อยากอ่านตอนพิเศษสามารถโหลดฉบับเต็มได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้เลย ขอบคุณที่รับฟัง คอมเมนต์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ฝากติดตาม นิยายสนุกสนุกทุกเรื่องจากช่องรัชรินโนเวลิส Channel ด้วยนะคะ